มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตัดสินใจสมัครเข้ากรม เก้า จิรายุ เตรียมสมัครทหารค่ะ ไม่ผ่อนผันแล้วจ้า สำหรับเก้า จิรายุนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ผ่อนผันทหารเกณฑ์มาแล้วถึง ห้า ครั้ง ซึ่งปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี และอายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ โดยเปิดเผยว่าปีนี้นะคะ คิดว่าจะสมัครเลยค่ะ ความจริงเข้าใจว่าผ่อนผันไม่ได้แล้ว แต่ก็เพิ่งจะรู้ว่าสามารถผ่อนผันได้อีกหนึ่งปี แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ก็เรียนจบแล้ว อีกทั้งหากสมัครก็จะใช้เวลาน้อยกว่า แต่ที่ห่วงก็คือเรื่องของคุณแม่เนื่องจากต้องอยู่คนเดียว ส่วนเรื่องงานก็ห่วงเช่นกัน แต่ก็เคลียร์ไว้บ้างแล้ว ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา มีอาการเอ็นไขว้หลังขาขวาขาด ไม่ทราบว่าจะกระทบกับการฝึกทหารหรือไม่ ต้องรอดูกันไป ส่วนตัวคิดว่าหายแล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์ ส่วนหวานใจสาววีโอเลตนั้น รู้แล้วว่าตนสมัครในครั้งนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อาจจะเซ็งบ้างที่ไม่ได้เจอกัน แต่ก็เข้าใจกันดี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ